ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
หยิบกล้องส่องพระวันนี้ เราจะรวบรวมนำเรื่องราวของหลักการพิจารณาพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นต่างๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกันอีกครั้ง ว่าจะมีหลักการพิจารณาจุดตำหนิต่างๆอย่างไร ซึ่งจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลรุ่นไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ
นะครับที่ท่านเห็นหน้าจออยู่นะครับก็เป็น เหรียญหล่อนะครับซึ่งเป็นเหรียญหล่อหายากนะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับนั่นคือเหรียญหล่อ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีการทำปลอมนะครับเยอะมากนะครับ วันนี้เอามาเนี่ยเหรียญนี้ผมว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยได้มานะ เหรียญนี้สวยมากนะครับคือผิวพรรณอาจจะไม่ได้เหลืองแบบน้ำทองขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นพระที่มีหล่อหล่อแล้วมีความชัดของหน้าตานะครับหน้าตา นะครับสังกตินะครับอ่าต่างๆนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ขององค์พระชัดเจนทุกอย่างรายละเอียดชัดเจนนะครับก็ถือว่าสวยมาก นะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญหายากและถือว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของวัดไร่ขิงนะครับ วัดไร่ขิงนะครับอ่าศิลปะก็จะคล้ายๆพวกบางกระพร้อมพวกแก้วพวงมาลัยคล้ายๆกันนะครับเพราะเป็นหล่อเหรียญหล่อที่อยู่ในยุคเดียวกันนะครับ อ่ะเวลาเราดูเราดูยังไงครับ เหรียญเนี้ยมันมีสองหน้านะครับผมเคยบอกไปแล้วพระทุกอย่างนะถ้าเป็นเหรียญหล่อถ้ามีสองหน้าเนี่ยมันจะต้องมีแม่พิมพ์สองตัวก็คือแม่พิมพ์หน้านะครับแล้วก็แม่พิมพ์หลัง นะครับเห็นไหมครับแม่พิมพ์หน้ากับแม่พิมพ์หลังนะครับเขาจะต้องรีดหุ่นเทียน หน้ากับหลังเนี่ยมาประกบกัน นะครับประกบกันเสร็จแล้วถึงจะไปต่อชนวนหล่อพอหล่อออกมาแล้วก็แต่งข้างนะครับเราก็จะเห็นขอบข้างที่มันมีเรียกว่าบีตาเข็บนะครับอ่ะเดี๋ยวเราส่องดูก่อนนะครับเวลาเราหยิบขึ้นมานะครับอ่าจำพิมพ์ให้แม่นนะครับเห็นไหม จำพิมพ์นะครับนี่คือลักษณะลักษณะของการจำพิมพ์ อ่าพิมพ์เนี่ยต้องมีความคมชัดเจนนะครับด้านนี้สวยด้วย อันนี้คุณดูหน้าเด็หน้าปูดเลย หน้าปากจมูกสังกติปูดเลยนะครับและเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับ อ่ามวลสารโบราณเนี่ยส่วนมากจะเป็นของ เป็นของของความศรัทธาของญาติโยมนะก็จะมีพวกทองพวกอ่าขันทองเหลืองพวกทัพพีตักข้าวโบราณที่เขาจะนิยมมามาหลอมรวมกันนะครับเขาเรียกว่าทองผสมนะครับอ่าแล้วก็มีพวกใบพัดเรือนะเขาบอกเพื่อความเจริญก้าวหน้านะครับเคลื่อนตัวนู่นนี่นั่นแบบหลวงพ่อไปก็จะมีใบพัดเรือด้วยนะครับอ่ะเวลาเราดูนะครับเมื่อมีพิมพ์หน้ามีพิมพ์หลังนะครับมีพิมพ์หลังดูหน้าคมหลังคมเสร็จแล้วดูต้องดูการประกบเห็นไหมครับมันจะมีรอยประกบข้างๆอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับรอยประกบนะครับแล้วเขาประกบเสร็จนะครับเขาหล่อมาเสร็จเขาจะต้องมาแต่งตะไบนี่ไหมแต่มันก็จะเห็นตะเข็บนะ มันยังเห็นรอยตะเข็บเห็นไหมครับ อ่ะรอยตะเข็บพวกนี้ยังเห็นอยู่ นะครับยังเห็นอยู่เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดนะครับและนี่คือหลักการพิจารณานะครับคือต้องบอกอย่างนี้ของเก๊ก็มีตะเข็บนะต้องระวังนะจำ ขนาดพระให้แม่นจำพิมพ์พระให้แม่น ห่วงเนี่ยเป็นห่วงที่เขาใส่แต่โบราณมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ห่วงเนี่ยนี่เดิมยันห่วงนะต้องบอกให้นะครับและพระเนี่ยเทด้วยข้าวดินไทยนะครับเทด้วยเขาเรียกว่าข้าวดินขี้วัวนะครับเทด้วยความร้อนสูงนะครับเพราะฉะนั้นผิวพระเนี่ยนะครับก็จะมีความตึงมีตะกันนะครับตะกันพิมพ์ถ้าองค์ไหนนะครับที่เขาเอาขี้เบ้าออกไม่หมดเนี่ยก็จะมีขี้เบ้าให้เห็นนะครับแต่อันนี้ไม่เห็นละอันนี้จะเห็นตะกันพิมพ์นะครับเพราะเขาเขาทุบทุบดินออกปุ๊บเนี่ยเขาตีแปลงนะผมเชื่อว่าเขาตีแปลงนะให้มันสวยนะครับให้มันสวยเพราะนั้นเราก็จะไม่ค่อยเห็นเราก็จะไม่ค่อยเห็นเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าดินขี้เบ้าสักเท่าไหร่แต่บางองค์ก็มีแต่ดินขี้เบ้ารุ่นรุ่นนี้ดินจะเป็นดำๆนะครับผมผมเคยได้แบบที่มีดินขี้เบ้าดินจะเป็นดำๆทรายๆนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญดูง่ายนะครับเป็นเหรียญดูง่ายและหายากนะครับผมว่าหายากอันดับต้นๆของวัดไร่ขิงเลยนะครับอ่าเป็นพระหายากจริงๆนะครับ โอเคครับใครมีแบบนี้ก็สามารถปล่อยผมเช่าได้นะผมรับเช่าหลักแสนนะครับใครมีสวยๆมาเสนอผมได้นะครับ อ่ะนะครับที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยคือเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญอ่าเหรียญแจกกรรมการนะครับของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับวัดไร่ขิงปีสองสี่เก้าหนึ่งนะครับมีบอกพศชัดเจนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเท่าที่พบเห็นนะครับต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าอ่าผมเคยเห็นแต่เนื้อเงินเท่านั้นนะครับเนื้อเงินเนื้อเดียวไม่ยังไม่เคยเห็นเนื้ออื่นถามว่าอาจจะมีไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องของว่าน่าจะมีเนื้ออื่นหรือเปล่าแต่ที่เคยเห็นมาตั้งแต่เล่นพระมาเนี่ยส่วนมากจะเจอนะครับเป็นเนื้อเงินเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ข้างหลังปกติจะเป็นเข็มกัดนะครับด้วยอันนี้นะครับน่าจะเอาออกตอนที่เขาคงจะไปเลี่ยมนะครับเนื่องจากเหรียญรุ่นนี้เวลาเลี่ยมแล้วสวยก็เลยเอาเข็มกัดออกนะครับเพราะสมัยก่อนไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรนะครับเวลาไปเลี่ยมเอามาใช้ก็ตัดข้างหลังออกไปเลยนะครับอ่ะเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาหยิบขึ้นมาดูดูไม่ยากครับแล้วก็ต้องบอกว่าของปลอมของเก๊เนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นนะรุ่นนี้นะครับส่วนมากจะเป็นย้อนยุคนะครับย้อนยุคนี่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปดูกันนะครับเวลาดูก็พิจารณาทั่วไปเบสิกทั่วไปก็คือดูหน้าพระมีความคมชัดดูนะครับ ตัวหนังสือนะครับเลขยันนะครับรายละเอียดบนเหรียญนะครับมีความคมชัดนะครับอ่าเป็นสันเป็นคมนะครับเป็นกระหนกนะครับอ่าเป็นคมเลยครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับระบุพศชัดเจนว่าสองสี่ เก้าหนึ่ง นะครับเขียนว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับสองสี่เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนว่าคณะกรรมการนะครับวัดไร่ขิงนะครับแสดงว่าเขาตั้งใจแจกกรรมการจริงๆนะครับอ่านะครับถ้าเป็นถ้าเป็น ประธานไม่ได้นะครับต้องเป็นกรรมการเท่านั้นนะครับ นะ <laughs> ครับอ่ะนี่วัดไร่ขิงนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับเท่าที่พบเห็นเนี่ยไม่เคยเห็นของเดี๋ยวผมยังไม่เคยเห็นของปลอมนะนะครับแต่ถามว่าอาอาจจะมีไหมอาจจะมีก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูรายละเอียดเบสิกเหรียญก่อนนะครับก็ดูหน้าพระนะครับมีความคมชัดมีมีเส้นขนแมวเห็นไหมครับเวลาเราเอียงดูเนี่ยนะครับตามพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นขนแมวเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับอ่าตัวหนังสือเนี่ยนะครับเป็นแท่งเลยเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งนะครับเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็มีเส้นขนแมวอย่าลืมนะครับเส้นขนแมวที่อยู่บนพื้นเหรียญอยู่ในพื้นเหรียญเนี่ยเส้นขนแมวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูครับ เส้นขนแมวนะครับเวลาเราเอียงดูนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาเราเอียงดูเนี่ยเราจะเห็นนะครับขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยขึ้นขึ้น นะครับเนี่ยขึ้นขึ้นตามเนี้ยขึ้นตามเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วตัวหนังสือหรือขอบสันพวกนี้มันคมชัดนะครับเหรียญนี้นะครับปั๊มแบบเขาเรียกว่าปั๊มแบบหน้ากากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังก็จะมีนะครับรอยนะครับเป็นรอยหลังแบบนะครับเขาเรียกว่าปั๊มแบบหน้ากากนะครับแล้วก็จะเป็นแอ่งกระทะเลยนะครับเป็นแอ่งกระทะเลยแอ่งโค้งเลยเพราะว่าปั๊มแบบหลังแบบนะครับอ่าองค์ตรงนี้ก็หลังแบบแต่องค์จะรายละเอียดตรงแบบเนี่ยจะติดเฉพาะองค์พระกระซุ้มนะครับข้างๆไม่ค่อยติดนะครับอ่าแล้วก็จะถ้าอันไหนสมบูรณ์ก็จะมีเข็มกลัดอยู่ตรงนี้มีที่ล็อกเข็มกลัดอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญส่วนใหญ่แบบนี้จะเป็นข้างเลื่อยนะครับเป็นข้างเลื่อยเพราะนั้นเวลา เวลาเช่าซื้อนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับส่วนมากเป็นข้างเลื่อยนะครับเป็นข้างเลื่อยข้างข้างเลื่อยแล้วแต่งนะครับแต่งรายละเอียดนะครับอ่าแต่งรายละเอียดนะครับ อ่าส่วนมากเอาเลื่อยแล้วก็มาแต่งรายละเอียดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาดูนะครับก็ดูนะครับทั่วไปนะครับธรรมชาติของเบสิกเหรียญทั่วไป นะครับอ่าเป็นเนื้อเงินนะครับผิวกระไหลทองบางๆนะครับอ่าผิวกระไหลทองบางๆนะครับเดี๋ยวผมดูให้ทีนึงว่าเป็นข้างเลื่อยหรือเปล่า อ๋อเป็นข้างเลื่อย อ่าเป็นข้างเลื่อยข้างเลื่อยนะครับอ่าโอเคนะครับเป็นกระไหลทองบางๆนะครับไม่ไม่ผมยังไม่เคยเห็นของปลอมนะเวลาเจอเนี่ยสวยๆแพงนะครับ สวยๆผมบอกเลยนะครับแพงนะครับสภาพสวยๆเนี่ยนะครับราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเวลาใครเจอก็อย่าให้พลาดอย่าให้หลุดนะรุ่นนี้หายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีออกอ่า search Google ก็แทบจะไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำนะครับ
เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาที่ได้ที่ Line แอดนะครับ T O N E แปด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  ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด